ไม่ใช่คนที่เราสู้
มันเริ่มหลุดมันเริ่มมันเริ่มหลุดแล้วใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้มันปล่อยให้ทุกทุกศรลูกศรอ่ะมันไปหมดเลย
ทุกตัวเลยเหรอ
ลูกศรเลยอ่ะ
ตัวเลยเหรอ
ใช่เนี่ยเนี่ยมัน เริ่มเก่งแล้วเป็น ก็สี่ร้อยมันพันหนึ่ง
เฮ้ย
ไม่ใช่ชื่อเรา Water
What the fuck
สู้คนนี้ใหม่
บอกอ้าว
เพลงแรก
เพชร เพชร
มันไปเรื่องลูกศรเลยใช่ไหม
เฮ้ยแล้วตีลบไป โสโครก มันต่อสู้กับใครเนี่ย
คนเดิม
แล้วเองจะเลือกเพลงเร็วทำไมเองก็ต่อสู้กับ ตัวดำ อ้าว เราก็รอ
แม่ของบอยเฟนกลายเป็น ร่างของบอยเฟนเฮ้ยของเกิร์ลเฟน เสียงมันจะเหมือนเบอร์ แฟน
แล้วก็โรนี่แม่อะไรล่ะ
มันแม่